ทุกคนเนี่ยก็น่าจะเห็นหน้าปกคลิปวิดีโอเรียบร้อยแล้วนะครับว่าคลิปวิดีโอนี้ผมมีทีมงานแฮกเกอร์หนึ่งคนใช่ครับทีมงานแฮกเกอร์เรื่องมันเป็นยังไงเดี๋ยววันนี้ผมจะเล่าให้ฟังครับคือเอาอย่างนี้ก่อนละกันคือตอนนี้ผมต้องการทำเซิร์ฟเวอร์ Minecraft Base War อยู่เซิร์ฟเวอร์หนึ่งซึ่งก็อ่ะเดี๋ยวกูจะเปิดหน้ากูขึ้นมานะเอออันนี้ผมต้องบอกก่อนนะว่าผมไม่อยากเปิดหน้าให้ใครดูนะแต่ว่าถ้าเกิดว่ารู้ว่าผมเป็นใครแล้วก็ช่วยเงียบจะแชร์ต่อต่อด้วยนะครับเพราะว่าผมไม่อยากเปิดเผยตัวตัวตนที่แท้จริงของตัวเอง อ่านี่คือหน้าตากูเองครับคืออันนี้คือหน้าตากูเองเลยในชีวิตจริงคือมันมีอยู่วันหนึ่งครับผมก็รู้สึกว่าเอ๊ผมเนี่ยอยากจะเปิดเซิร์ฟเวอร์ Minecraft แบบ Base War อะไรแบบนี้แต่ว่าผมเนี่ยก็ไม่รู้ว่าผมจะไปติดต่อใครใช่ไหมเออผมไม่รู้เลยผมคิดไม่ออกว่าผมจะติดต่อใครจนกระทั่งผมไปรู้จักกับแฮกเกอร์มือดีคนหนึ่งครับ คือถ้าเราพูดถึงแฮกเกอร์เนี่ยก็คือแบบนี่เลยเออแบบชายชุดดำ แล้วแบบมีแบบรหัสตัวเลขติ๊ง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 อะไรอย่างงี้ใช่ไหมไม่ครับผมไม่ได้เจอแฮกเกอร์แบบนี้ครับแฮกเกอร์ที่ผมไปเจอเนี่ยมันไม่ได้หน้าตาแบบนี้เลยมันไม่ได้เหมือนกันในรูปเนี่ยหรือว่าในหนังโดยสิ้นเชิงเนี่ยครับและนี่ก็คือแฮกเกอร์ที่ผมไปเจอมาแล้วมาทำเซิร์ฟเวอร์กับผมครับนี่อ่าใครอยากได้หน้าตาหน้าตาแบบนี้นะครับก็ไปซื้อใน Shopee นะฮะกูจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ <laughs> ผมไม่รู้จักกับอ่าเพื่อนผมคนนึงแล้วกันเป็นโปรแกรมเมอร์นะครับผมซึ่งไอ้คนนี้เนี่ยมันทำระบบเก่งมากซึ่งผมก็เลยได้เข้าไปทักว่าเอ้ยเพื่อนพอดีว่ากูเนี่ยอยากจะเปิดเซิร์ฟเวอร์ Minecraft Base War เวอร์ชันล่าสุดกูอยากจะได้ให้มันเหมือนกับเซิร์ฟ Hypixel เลยกูควรทำยังไงดีวะ เพื่อนผมก็เลยตอบมาว่าอ๋อเวฟถ้ามึงอยากจะทำเหรอกูทำให้มึงได้นะง่ายมากเลยมึงสนใจไหมล่ะ โอ้ได้ดิกูสนใจอยู่แล้วมึงจะทำให้กูหน่อยได้ไหม ใช่ครับ ไอ้เพื่อนผมคนนี้มันใช้เวลาทำ ประมาณ ประมาณกูใส่เอฟเฟกต์เองตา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 ประมาณ ประมาณ หนึ่งอาทิตย์ ครับ มันใช้เวลาหนึ่งอาทิตย์ แล้วผมก็ได้มาแล้วหลังจากนั้นมันก็มาบอกผมว่าเอ้ยเวฟเอ้ยไม่เสียงไม่เหมือนเดิมเอ้ยเวฟกูได้แล้วนะเซิร์ฟเวอร์เหมือน Hypixel ที่มึงอยากให้กูทำอ่ะกูทำให้มึงแล้วนะเพื่อนเรียบร้อย ผมก็เฮ้ยจริงเหรอมึงทำให้กูจริงเหรอเสียงกูไม่เหมือนเดิมอีกไอ้เหี้ยเสียงกูเปลี่ยน จริงเหรอเพื่อนโอเคขอบคุณมากเลยนะผมก็เลยได้ลองเข้าไปเล่นครับแล้วบอกเลยว่าโคตรเป๊ะจะเป็นยังไงเข้าไปดูในเซิร์ฟเวอร์กันเลยดีกว่ามาแล้วทุกคนเราเข้ามาอยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยเรียบร้อยซึ่งตอนนี้เรามีทีมงานนะครับผมอันนี้ไม่ใช่ทีมงานหรอกมันก็คือไอ้พวกเด็กขี้กระปัวกันในเซิร์ฟเวอร์ซึ่งตอนนี้ นี่เดี๋ยวผมให้ดูคือตอนนี้เนี่ยผมก็เปิดเป็นระบบล็อบบี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วคือเราจะมีให้เล่นทั้งเป็นแบบอ่าอันนี้เนี่ยจะเป็นเอาชีวิตรอดปกติที่เราทำกันเนาะแล้วก็จะมีอีกอันนึงนะครับผมที่เป็น Base War แต่ว่าตอนนี้เซิร์ฟเวอร์ของเราเนี่ยเปิดให้เล่นได้แต่ ไอ ดี แท้อยู่แต่ในอนาคตถ้าเกิดว่าเจ้า Base War ตัวเนี้ยไม่มีบั๊กสมบูรณ์แบบทุกอย่าง ผมจะเปิด ไอ ดี เถื่อน <laughs> เดี๋ยวเรามาดูเดี๋ยวว่าเราอ่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเดี๋ยวเรามาดูดีกว่าครับว่าเราไป copy server Hypixel มาเนี่ยมันจะเหมือนสักแค่ไหนกันเชียวนะฮะ Let's go เดี๋ยวผมหาหา map กัน อ่าเอาแบบนี้ละกันนี่ผมเอาเด็กเอาเด็กน้อยเข้ามา <laughs> เด็กน้อยเด็กน้อยเข้ามาเล่นเดี๋ยวเราจะลองดูว่า Bed War ของเราเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับว่าแบบมันจะเหมือน Hypixel ไหมมันจะเล่นเป็นยังไงมันจะต่างกันมากไหมอะไรยังไงเดี๋ยวเรามาลองลุ้นดูเลยครับ นี่มาแล้วเนี่ยเห็นไหมคือตอนเนี้ยเซิร์ฟเวอร์มันยังมี bug อยู่เนื่องจากว่าเห็นไหมเวลาผมเกิดผมก็แบบตกมาเจ็บคือความจริงแล้วมันต้องเกิดตรงนี้ใช่ไหมล่ะเนี่ยตรงนี้ตรงนี้อ่ามันต้องเกิดตรงนี้อะไรแบบนี้นี่ครับมีของ drop เป็นเหล็กอืมเหล็กกับทองเดี๋ยวเราจะไปดูเจ้า เอ็น พี ซี นะครับตัวตัวตัวแรกครับ เป๊ะ <laughs> เหมือนกันเป๊ะโอเคตัวที่สองฮะโอ้โห อย่างกะแก่จ้านี่คือแบบว่าโปรแกรมเมอร์ทีมผมนี่คือแบบมันสุดยอดจริงๆว่ะคือผมให้โจทย์เข้าไปบอกว่าผมอยากได้แบบ Hypixel อ่ะแต่เป็นเวอร์ชันล่าสุดหรือว่าเวอร์ชันแบบตีแบบอันนู้นอันนี้อย่างเงี้ยเขาก็แบบเขาก็จัดให้ผมได้ครับเดี๋ยวเราจะลอง test ดูนะว่ามันเล่นจะเป็นยังไงเนาะซึ่งตอนนี้เนี่ย bug ก็ยังมีอยู่ต้องใช้เวลาแก้เนาะคือผมก็อยากจะให้ทุกคนเข้ามาเล่นด้วยกันแหละ เฮ้ย เตียงทีม pink ถูกทำลายโดยผู้เล่นชื่อเห็นปะแปลไทยแปลไทยครับเซิร์ฟนี้เป็นเซิร์ฟคนไทยมากูมาแล้ว ชวงเดี๋ยวเราจะ ลองอัปเกรดนะฮะโดยโดยใช้เจ้า diamond มากูมาแล้วมาแล้วมาแล้ว มีเด็กน้อยอยู่ประมาณเฮ้ย สีอะไรแตกไปแล้วอ่ะ เฮ้ยสีมันจะอยู่ไม่ครบนะมานี่ เราแลก เอ้ย ใครอ่ะใครหาเรื่องกูอ่ะ อย่านะครับอย่านะครับอย่านะครับ แล้วเราก็จะอัปเกรดเป็นอันนี้ผมอยากจะอัปเกรดเป็นอ่าอันนี้ดินี่กับดักครับ นี่ไม่ได้เหรออ๋อสอง diamond สอง diamond โอเค ชุดเกราะปิ๊บ คือตอนนี้ผมเหลือแค่แก้เวลาอัปเกรดดาบมันต้องมามันต้องแบบมันต้องมาทับกันใช่ไหมอย่างเงี้ยเงี้ยเงี้ยมันควรมาทับกันถูกไหมแล้วก็ไอ้พวก pickaxe ต่างๆมันควรมาทับกันซึ่งตอนนี้เนี่ย แฮกเกอร์ของเราเนี่ยหรือว่าโปรแกรมเมอร์ของเซิร์ฟเวอร์เราเนี่ยเขายังแบบเขายังแก้ไม่ทันนะครับเขายังแก้ไม่เสร็จเนาะก็คือแบบสั่งไปกูก็โดนด่าครับผมใช่ครับกูก็โดนมึงรีบไปไหนไม่เหี้ยมึงจะรีบไปไหนเนี่ยกูทำคนเดียวนะอะไรอย่างเงี้ยคือมันก็บ่นเนี่ยเข้าใจป่ะคือแบบฝีมือไม่ถึงขั้นแล้วเสือกบ่นกูอีกอะไรประมาณเนี้ย เดี๋ยวกูกันไว้ก่อน กันเตียงกันเตียง นี่ครับถามว่าพี่เวฟครับแล้วแบบนี้เนี่ยระบบต่างๆใช้ได้เหมือนกันไหม เฮ้ <laughs> เฮ้มึงเห็นไหมใช้ได้ <laughs> เด็กน้อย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 อย่าทำอะไรพี่แล้วเด็กน้อยเด็กน้อยโอ้โถ อันนี้ใช้ได้ไหมได้นะใช้ได้ครับผมทุกอย่างใช้ได้เหมือนกับ Hypixel เนอะอันนี้ก็ใช้ได้นะนี่ Iron Golem แล้วก็นี่ทีที โอ้ว บ้านกูแตก นี่ถือว่าเป๊ะๆครับผมเราให้โปรแกรมเมอร์ของทางเซิร์ฟเวอร์เราไปก๊อปเอ้ย เดี๋ยว ทำไมเส้นทางกูหายไปใครมาทำอะไรเส้นทางกูไว้วะเนี่ย เออเดี๋ยวผมจะลองตบเด็กน้อยดูนะให้เดี๋ยวเราจะต้องไปตรงกลางก่อนไปเราจะลอง ไอหมอนี่ ไอหมอนี่มึงได้ได้หมอนี่บักเด็กน้อยบักเด็กน้อยบักบักเด็กน้อยบักเด็กน้อยบักเด็กน้อย บักเด็กน้อยบักเด็กน้อย <laughs> บักเด็กน้อยเด็กน้อยเด็กน้อยเออเด็กน้อยเด็กน้อยมาสู้พี่ได้ไงเด็กน้อยเด็กน้อยนี่เตียงแตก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 อะไรไอเด็กเด็กน้อยเด็กน้อยเด็กนี่ไง นี่ไง <laughs> อันนี้ผมไม่ได้โปรนะครับกูมี โอ พี <laughs> เล่นเลยคือถ้าเล่นเซิร์ฟเนี่ยมึงเจอชื่อ vvfwave kung ในเซิร์ฟอ่ะมึงคิดอยู่สองอย่างเลยคือหนึ่งออกเกมกับสองยอมรับชะตากรรมใช่มันมีแค่นั้นเว้ยในเซิร์ฟนี้พี่เป็นใหญ่ไอ้น้องอันนี้เก็บมาครับนี่เดี๋ยว emerald emerald เอากูบินเลยก็ได้นี่เจ็ดเมตรเจ็ดเมตร ป๊าบสิบเอ็ดเมตรสิบเอ็ดเมตรเหมือนกันนะครับสิบห้าเมตรครับผมแล้วเราก็จะไปอัปเกรดเดี๋ยวเราลองอัปเกรดดูนะอัปเกรดอัปเกรดไหนอยู่ไหนไป อัปเกรดเป็น diamond นี่เห็นไหม diamond แล้วแล้วก็มีน้ำยาอะไรน้ำยาอ่าล่องหนไหมอันอันไหนล่องหนวะ อันไหนน้ำยาล่องหน เอ่ออันนี้เหรอ จึ๊บกูลองดิ น้ำยาล่องหนแช่นี้หรือเปล่ากิน อ่าใช่น้ำยาล่องหน <laughs> เหมือนเป๊ะๆคือที่ผมต้องทำระบบออกมาให้มันเป็นแบบนี้คือผมไม่อยากจะไปเล่นอ่าเซิร์ฟที่มันแบบ มันมีความ lag อ่ะเออคือเราอยู่เซิร์ฟคือเขาไม่มีแบบ Hypixel สาขาไทยอ่ะเข้าใจไหมคือถ้าเกิดว่ามันมีสาขาเอเชียมันก็น่าเล่นนะครับผมอันนี้แล้วก็ เอาไปให้นอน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 ได้เล่นได้ได้สนุกกันเฉยๆไปเราจะลองหลังอัปเกรดเป็น <laughs> ไม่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 กวนมันดีกว่าไม่กวนมันดีกว่าอันนี้นี่นี่นี่เก็บ diamond กันครับเก็บ diamond กันนะครับ diamond ครับนี่เก้าเมตรเดี๋ยวเราอัปเกรดดูซิว่ามันจะเหมือนกันหรือเปล่าปิ๊บ สิบสามเมตรมาลองดูดิอัปเกรด เฮ้ย ไอหมอนนี่ มึงเอายังไงวะ มึงจะเอายังเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อัปเกรด อัปเกรด เรียบร้อย เราได้มันเป็นอะไร ดาบ enchant ครับ แล้วก็ได้มาเป็น buff นี่นี่นี่ทน damage สวยงามไอ้น้อง เฮ้ย สีอะไรถูกทำอะไรสีเขียว อ้าว สีเขียวแตกไปแล้ว สีเขียวแตกไปแล้ว อ้าว เด็กน้อยมันจะเอาว่ะ เฮ้ย ไม่ไม่เอาเอ้ย อันนี้ดีกว่า เฮ้ยกูมาแล้ว แมว และอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าตอนนี้ผมจะต้องปรับให้มันมันสามารถมองเห็นคนได้ไกลขึ้นนะครับ ซึ่ง อ้ายว้ายว้ายจับบด เอาไป เอาไป เชี่ย ไอหมอนี่ ไอหมอ ไอหมอนี่ <laughs> มาดิมึงอ่ะมาดิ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  เฮ้ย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  เออสองทีละครับสองทีละครับสองทีละครับบอกเลยว่าสองทีอะครับ ตายแล้วปะวะ เหลือสีเดียวคือสีขาวโอเคไป เราไปจัดสีขาวให้แบบกระชุ่มกระชวยกันนิดนึงอืมอันนี้อันนี้ไม่ต้องดราม่านะครับพอดีว่าน้องๆพวกนี้ผม train มาเอง <laughs> มันคือพวกมันรู้อยู่แล้วแหละว่าพวกมันต้องมาเจอกับอะไรมันอยากจะเล่นด้วยเฉยไม่มีอะไรหรอกผมแค่เอามา test ให้ดูเฉยว่าตอนนี้เนี่ยเซิร์ฟเวอร์เรากำลังจะมีอ่า Base War ใช่ครับเร็วๆนี้ยังไม่เลย เฮ้ย สีขาวหายไปว่ะเนี่ยแล้วก็ตอนนี้เซิร์ฟเวอร์ยังไม่แก้นี่เห็นไหมคือเวลาเราซื้อมันมันมันได้ทุกอันไงเออแต่ว่าตอนที่เซิร์ฟเวอร์เปิดจริงเนี่ยหรือว่าแก้เสร็จทุกอย่างแล้วเนี่ยเราจะไม่ให้มีแบบนี้ครับผมเราจะแก้ทุกอย่างให้มันเป๊ะกว่านี้ซึ่งตอนนี้ก็อาจจะยังไม่ได้เป๊ะมากใช่เพราะว่าเพิ่งทำเอง <laughs> เออแล้วก็เอ่อ เอ่อคนทำระบบนะครับผมแฮกเกอร์ของเราเนี่ยเขาก็บอกว่าถ้าจะดราม่าไปดราม่าที่เขานะฮะเขารับจบคนเดียว <laughs> ไอ้เหี้ยคือผมไม่คิดว่ามันจะทำได้จริงเว้ยคือตอนแรกผมก็ไม่คิดว่ามันจะทำได้แล้วมันอยู่ไหนวะสีขาวอ่ะ เอ้ยไอ้น้อง ไอ้น้อง ไอ้น้องไอ้น้องไอ้เอาขวานตีดิเวอร์ชันเวอร์ชันนี้ขวานแรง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 เวอร์ชันนี้เวอร์ชันนี้เวอร์ชันนี้ขวานแรง Hypixel อันนี้เขาเรียกว่า ไฮพริกไทย <laughs> โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมผมก็เอามาให้ดูเป็นน้ำจิ้ม เอ่ออีกตาไหมพี่ไม่โกงเลย อ่าอีกตาไหมอีกตาไหมอีกตาไหมไม่โกงรอบนี้ไม่โกงรอบนี้คนดีรอบนี้คนดีเหรอเปล่า ได้อ่าแบน golem นะ แบน golem นะแบน golem นะ คือแบนแบน golem ที่พวกผมพูดถึงก็คือว่าตอนนี้ golem มันโกงมากครับคือมันแทบจะเรียกว่าอมตะได้เลยอืมอืม มึงจะยืนบังกันน้ำหาอะไรวะเนี่ย เราจะไป map ไหนดีวะเออเอา map map นี้อะ map ไทยอะมึงมา map เดิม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  มึงไปไหนกันน่ะ มึงไม่เห็นเลยกูเข้า map ไหนเนี่ย map อื่นมัน bug กูไม่รู้ด้วยนะคือตอนนี้ map ผมยังไม่ได้เปิดเยอะไงมันอาจจะมีบุงมี bug บ้างเว้ยทุกคนผมก็เลยอาจจะพาพวกไอเด็กน้อยมันเล่นแค่ map เดียวอ่ะเดี๋ยวลองดูครับรอบนี้แบน golem แบน golem ห้ามใช้ golem แบน golem ห้ามใช้ golem แบน golem ห้ามใช้ golem ไป let's go เออนี่เห็นไหมยังเซตยังเซตไอจุดเกิดยังไม่ยังไม่ได้เซตอะไรเลยคืนนี้ผมให้เพื่อนผมทำมาเพียวๆใช่ จึ๊บจึ๊บแล้วเข้าแล้วเข้านี่สิบห้าอันโอเค ฟาบสี่สิบแปดนะครับสี่สิบแปดนะครับ ไปครับไปไปครับไปไปอะไรครับไปไป diamond เนี่ยครับกูต้องการ diamond ครับ มันจะมีใครมาบ้านกูปะวะ เชี่ย <laughs> เชี่ย ไม่มีคงไม่มีใครมาบ้านกูหรอกมั้ง เหลือไว้กูไว้คนสุดท้ายนะสีเหลืองอยู่ใกล้กูที่สุดว่ะ เฮ้ยอ๋อมันยังไม่มามันยังไม่มามันยังไม่มาโอเคมากูมานี่เลย โอ้โห diamond drop อย่างช้าเลยครับ โอ้โหเรียกคนเดียว diamond มันคนคงคอทุย มันคน drop เร็วกว่านี้นี่ไม่เป็นไร อ่ะกูปิดไว้ก่อน มาเก็บมาครับ แล้วก็อัปเกรดเป็นเน่เน่ มา จัดหนักจัดเต็ม พี่จัดหนักจัดเต็มอยู่แล้วน้องเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเผื่อมันมาว่ะผมว่าต้องมีตัวมาแน่เลยว่ะ เราต้อง เราต้องกันบ้านให้มันดีอยู่เนี้ย เก็บมากันแล้วก็ใช้เป็นเจ้าที่ตัดขนแกะแล้วก็ใช้เป็นเจ้า อันนี้เออได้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 อู้ยี่สิบสี่บล็อกเออโอเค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 เชี่ยไม่ได้เล่นเบสบอลนาน <laughs> กลับมาเล่นทีเล่นในเซิร์ฟตัวเองไอเวน ดีครับดีครับดีครับ นี่ครับ นี่ครับได้อยู่ครับกันบ้านได้อยู่ครับ ปึ๊บ อ่ากันได้อยู่กันได้อยู่กันได้อยู่แล้วก็กูกูหลงไอ้ เอ บี ซี ตลอดเลยเนาะ สามสิบสองอัน วางได้ครับ อ่าเรียบร้อยครับเอานี้ออกครับ แล้วก็ปิดไปครับอย่างนี้เลยเนี่ยไอ้อย่างเช่นอันเนี้ยต้องเอาออกด้วยเพราะว่ามันวางไม่ได้ <laughs> ลืมโอเคเรียบร้อยครับเรียบร้อยครับเก็บมาเก็บมาเอ้ยเดี๋ยวกูหลงตัวอีกแกเอาอันนี้มาดิ อ่ะสิบหกอัน อ่ะอันนี้กันกันกันได้เท่าที่กันได้ เดี๋ยวน้อยก็น่าจะกันระเบิดได้นะกระจก น่าจะกันเป๊ะๆว้า อ่าไอหมอนี่เฮ้ยกระจกกูหายกระจกมันกันระเบิดไม่ใช่หรอวะ เฮ้ยไอแอนโดนิมัสเซิร์ฟกูแม่งทำไม่ได้ <laughs> เฮ้ยนี่มึงจะเอามาไม่ครบเหรอวะเนี่ย อ่าไอหมอนี่มึงสีอะไรวะ อ่าบักเด็กน้อย บักเด็กน้อย โอ้ย อ่าบักเด็กน้อย เฮ้ยไอ้เหี้ยมันลุมกูสองทางเลยโอ้ย อ่าไอ้เหี้ยมันลุมกูอีกแย่ไอ้สัตว์เอ้ย ไอ้เด็กพวกนี้มามาไม่เป็นไรครับผมว่ามันไม่มีที่ขุดหรอก มึงมาดิ มึงมาดิ มึงมึงมึงมาดิมึงมาดิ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  ไอ้เหี้ย ลุมลุมกูอีกละ นี่ ไอ้เหี้ยนี่ลุมกูนี่แบนแม่งเลยไอ้สัตว์นี่ลุมกูลุมกูกูแบนหมดอะกูไม่สนหรอกไอ้เหี้ยลุมกู ลุมเหมยน้อง มานี่ ไม่โกงครับแต่กูแบน เอ้ยกูว่านะคลิปเนี้ยมันต้องมีคนหมั่นไส้กูแน่ๆอืม ล้านเปอร์เซ็นต์อืมจริงๆมันต้องอ่าอ่า อ่า อ่า อ่ามันมีมาไหมเนี่ย อ่าไอ้นี่มีมาอีกไหมเนี่ยไม่มีนะไม่มีนะมึงอย่านะมึงอย่านะไอ้น้อง อยู่เนี่ยอยู่เลย <laughs> กูว่า กูว่าไอ้สามคนนี้ยอมแพ้ไปแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยน้องไปกันบ้านเลยน้อง นี่อ่ะเฮ้ยเฮ้ยมันจะเต้เต้เต้เออไม่มาก็ไม่เป็นไรไม่มาไม่เป็นไร ไม่มาไม่เป็นไรน้องพี่พี่มีของแรกนะน้อง ไม่มาไม่เป็นไรน้องไม่มาไม่เป็นไรครับ อะไรครับอะไรครับ อะไรครับเนี่ย เฮ้ยจับจับจับนั่นแน่เดี๋ยววันหนึ่งผมว่าเราต้องใช้ธนูอะ ธนูยิงมันว่ะ อืมอ่ะทำไมกูแลกไม่ได้อ๋อ ต้องแลกธนูธรรมดาเท่านั้น เฟล เฟลไม่โดน ไม่โดนได้ยังไงคือนี้ผมบอกก่อนเลยว่าผมจะเปิดเป็นอ่าเวอร์ชั่นล่าสุดนะเนื่องจากว่าอ่ามันจะมีพวกที่แบบมันตีรัวจนเกินไปอะไรอย่างเงี้ยผมก็เลยปรับเป็นเวอร์ชันนี้นะครับถ้าเกิดว่าอยาก ข่วยเอ้ย